ไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบจริงคือปกติว่าจะไปกินข้าวไปรับประทานอาหารกันกับผู้ใหญ่ในในกลุ่มเดียวกันที่สนิทอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็จะมีมีด้ามีผมแต่จริงๆมีอีกหลายคนแต่ว่าเป็นคิวจังหวะตรงกันพอดีเห็นเหมือนกันแหละเห็นมีคนแบบ
อ๋อผู้ใหญ่ เชียร์
คอมเมนต์อะไรเงี้ยเห็นมีคนเชียร์ก็น้องสวยอ่ะ
เออแล้วเราไม่เขินเหรอ
ไม่เราก็เล่นผมก็เล่นละครกับอแมนด้าเรื่องแรกก็คือมาตาดาแล้วเราก็แบบ
อ๋อ
ได้เห็นตัวจริงน้องเขาก่อนหน้านั้นก็คืออ่าช่วงโควิดจำได้ที่น้องประกวดแล้วก็
อ่า
ที่บ้านก็ดูคุณยายก็ดูเราก็เชียร์อ๋อนี่ไงอแมนด้าแล้วก็ได้เจอตัวจริงก็คือน้องก็สวยจริงๆคนแซวเยอะก็แบบคือต่อให้เราไม่ได้จีบน้องจริงๆอะนะพอคนแซวมันก็เขินแหละผมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์แบบนี้มันน่ารักแล้วอะเอออันนี้อันนี้จริงๆ
เออยั่งยืนยั่งยืน
ใช่ใช่ด้วยความที่แบบเราก็เล่นละครกับน้องมาแล้วเราก็ เรียนรู้ลักษณะนิสัยกันแล้วก็ได้ไปกินข้าวได้เจอกันอะไรเงี้ยผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้น่ารักแล้วแม่เหรอ
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติเขาถามจนไม่ค่อยถามเท่าไหร่ละครับ
อ๋อ
อืมใช่
แล้วแล้วข่าวนี้เขาถามไหมพี่เกฟข่าวกับอแมนด้า
ก็มีบ้างมีบ้างมีถามบ้างอะไรเงี้ยก็บอกก็เล่าให้เขาฟังใช่
แล้วแม่เขาเชียร์ไหมคะแม่กุ้งเชียร์ไหม
แม่ไม่ได้เชียร์แม่บอกแล้วแต่แกแม่เตรียมทองมาแล้วจริงๆเตรียมไว้เยอะด้วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ทองขึ้นน่ะไม่มีคนซื้อ
อ๋อก็เก็บไว้ขอสะใภ้ไง
อืม เก็บไว้ขอใครหรือเปล่ายังไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน ระยะยาวมันขึ้นแน่นอน
เออ